สวัสดีครับโดนมารีวิวนะครับวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับวันนี้ครับมารีวิวกันให้เห็นชัดๆจะๆกับอูคูเลเล่3ไซส์3สไตล์3ทรงนะครับ จากคราวที่แล้วก็พูดถึงแต่ว่ายังไม่เห็นกันเปรียบเทียบกัน3รุ่นเลยนะครับวันนี้เอามากันให้เห็นจะๆนะครับก็มี ไซส์เล็กสุดนะครับไซส์โซปราโนนะครับ ขนาด21นิ้วนะครับเทียบกันเลยนะครับ อันนี้ ไซส์กลางไซส์ยอดนิยมนะครับ ทรงคอนเสิร์ตนะครับ ขนาด23นิ้วครับผม ถัดขึ้นมานะครับ ใหญ่สุดก็เป็นทรงเทเนอร์ครับเทเนอร์ขนาด26นิ้วนะครับ แล้วก็มาดูตัวเล็กสุดกันก่อนนะครับ ตัวเล็กสุดตัวนี้ครับผม อันนี้สีสัน สื่อตายนะครับสีแดง ทรง โซปราโนนะครับขนาด21นิ้วนะครับตัวนี้ก็ เหมาะกับ ก็ เล่นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่ามันจะขนาดเล็กแต่ว่ามันเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ ก็เด็กก็ เหมาะมือด้วยนะครับตัวนี้ก็ ทรงโซปราโนนะครับ21นิ้วนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรามา ปรับเสียงก่อนนะครับ เรามีปรับเสียงไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ นะครับ ตั้งทิ้งไว้มันอาจจะมีการ หย่อนสายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับปรับสายก็ เลือกไปที่ของเมนูอูคูเลเล่นะครับ แล้วก็ ดีดเช็คดูครับเส้น4ก็ให้ขึ้นจอสีเขียวนะครับ นะครับ โอเค ครับ โอเคนะครับมาปิดครับ ตัวนี้นะครับก็ ลองเสียงกันเลยปะ นี่ครับใสคลุ้งฟิงกุ้งกิ้งเลยนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ เป็นอูคูเลเล่แบบราคาแบบ ที่ น้องๆหนูๆนี่ เอื้อมแตะได้นะครับตัวนี้ไม่แพงเป็นตัวเริ่มต้นก็ ใครที่มีงบน้อยนะครับก็จัดตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ มีสตางค์ก็ขยับขึ้นมาทรงนี้นะครับ ทรงมาตรฐาน ออกงานได้เลยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ของกาก้านะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็ปรับเสียงกันเลยเช็คเสียงกันก่อนนะครับ นะ โอเค โอเค นี่นะครับเรามาลองเทียบเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงกับ ส่งโซปราโนที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ส่งคอนเสิร์ตนะครับ23 นิ้ว เสียงไหมครับดังขึ้นใสขึ้นนะครับตัวนี้เนื้อไม้จะดีกว่าด้วยนะครับตัวนี้เป็น ไม้มะฮอกกานีนะครับ นี่นะครับ ก็ราคาก็ตามสเปคนะครับ แล้วถ้าใครที่ต้องการความเต็มไม้เต็มมือนะครับตัวนี้ จับกันแบบยืดแข้งยืดขาได้สบายเลยครับตัวนี้ ก็ทรงใหญ่ก็เสียงก็ดังขึ้นเต็มไม้เต็มมือนะครับ เดี๋ยวมาลองปรับสายก่อนนะครับเช็คดู สายเป็นไงบ้างครับ โอเค นะครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับโอ้โหใหญ่พอดีตัวไหมครับ มาลองเสียงกันเลยนะครับมา นะครับเสียงทุ้มขึ้นนะครับตัวใหญ่ก็จะมีความกังวานมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ครับก็ไม้มะฮอกกานีเหมือนกันนะครับ ก็ ใครมีงบ ตามไหนก็จัดตามนั้นเลยครับทรงก็ตามไซส์ตามขนาดตามที่ชอบได้เลยนะครับตัวนี้เราก็ พกพาไปได้ ทุกที่ครับอูคูเลเล่ นะครับ ก็วันนี้ก็ได้เห็นกันจะๆแล้วนะครับ3ทรง3ไซส์3ขนาดครับ โซปราโนครับ21 นิ้วครับ ทรงคอนเสิร์ตนะครับ23 นิ้วครับผม ก็ทรงเทเนอร์ครับเทเนอร์ลองเทียบกับน้องเล็กนะครับ26 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็ เสียง ตัวเล็กสุดก็จะ น่ารักน่ารักนะครับตัวนี้ก็ พกได้เล่นได้ทั้งเด็กทั้ง ผู้ใหญ่เลยนะครับ ก็ลองกันดูนะครับว่าจะ ชอบแบบไหนก็ไปลองกันเลยนะครับลองดูที่ร้านหรือว่า ยังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าไงครับก็ มาเจอกันอีกครับว่าจะรีวิวหรือว่าสอนเพลงอะไรนะครับ วันนี้โดนมารีวิว โดนแมนรีวิวโดนแมนสอนอูคูเลเล่เจอกันคราวหน้านะครับขอบคุณครับ